สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะแม่ก็ได้นะคะนี่ พริกหยวกนะคะมาจากนี่เลย Cameron Highland ค่ะ นี่นะคะ Cameron Highland นะคะก็จะเหมือนพวกเชียงรายเชียงใหม่นะคะก็จะคือบนเขานะคะนี่มีความหนาวเย็นนั่นเองค่ะเพื่อนๆนี่พริกหยวกเม็ดใหญ่มากเลยวันนี้แม่ก็จะพาเพื่อนๆมาทำพริกยัดไส้นั่นเองค่ะเด็กๆก็ทานได้นะคะเพราะว่าพริกหยวกเนี้ยไม่มีรสชาติเผ็ดเลยออกรสชาติหวานด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็วันนี้แม่ก็จะพามาทำสามเกลอนะคะในการทำยัดไส้ของพริกหยวกนั่นเองเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ วันนี้แม่ก็จะมีนี่เป็นเนื้อเศษนะคะช่วงปีกของไก่นะคะนี่ปีกบนนะคะนี่เนื้อปีกบนนั่นเอง ที่มันติดกับปีกที่เราเอาไว้ปิ้งอ่ะ นี่นะคะ แม่ก็ใส่ไป คือเราเราใส่ไปเยอะหน่อยก็ได้นะคะ เนื่องจากว่า เราก็หมักแล้วก็ใส่เก็บไว้ได้นะคะเก็บ ในกระป๋องได้และอันนี้ก็จะเป็นหมูสับนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น กุ้งซึ่งแม่ได้ผ่าหลังเอา ขี้ของมันออกเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เราก็ผ่าหลังเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปเลย แล้วก็นี่ใส่ไปเลยค่ะทั้งต้น เดี๋ยวแม่จะไปปั่นนะคะ กระเทียม ใส่ไป อ่าพริกไทยเม็ดค่ะใส่ไป แล้วเสร็จแล้วแม่ก็จะตามด้วยนะคะน้ำตาลนิดนึงนะคะแล้วก็ตัวของผงแม็กกี้นิดนึงค่ะ นี่ ใส่ไป ผงแม็กกี้นะจ๊ะ น้ำตาลทราย ใส่ไปนิดหน่อยพอประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวแม่ก็จะเอาไปปั่นนะคะพริกไทยหล่นในเนื้อไก่นะคะเดี๋ยวใส่ไปอีกก็ได้ นี่เดี๋ยวแม่ก็จะใช้เครื่องปั่นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอามา ดูกันนะคะออกมาจะเป็นแบบไหนนะคะเพื่อนๆอุ้ยแม่ลืมเลยค่ะเดี๋ยวเราจะต้องใส่นะคะน้ำมันหอยเพิ่มลงไปค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วก็ตามด้วย ซีอิ๊วขาวนะคะขาดอีกสองตัวค่ะพอดีแม่จะไปปั่นแม่นึกได้นะคะไปนี่น้ำมันหอยค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันหอยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะใส่ไปค่ะ ซีอิ๊วขาวก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะนี่เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแม่เอาไปปั่นค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆแม่ก็ปั่นออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ นี่นะคะเราก็จะปั่นออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วเราก็จะเอาหมักทิ้งไว้นะคะในตู้เย็นก็ประมาณครึ่งชั่วโมงให้เขานะคะ เข้ากันมากกว่านี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยแป๊บนึง เนี่ยมันก็จะได้ละเอียดแบบนี้เลยนะคะนี่เครื่องปั่นของแม่นะคะ นี่เลย เด้งมากๆเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะมายัดไส้เดี๋ยวเอาไปพักในตู้เย็นหนึ่งชั่วโมงค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเราก็จะได้นะคะสามเกลอนะคะปั่นละเอียดแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่ก็จะเอาไปใส่ตู้เย็นนะคะหนึ่งชั่วโมงไปกัน มาแล้วนะคะนี่ค่ะที่เราหมักไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะเขาก็จะเด้งดึงเด้งดึงแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆไก่หมูกุ้งนะคะสามเกลอ เดี๋ยวแม่นะคะ นี่ได้ผ่านะคะตัวของ พริกหยวกนะคะ นี่เอาพริกออกนิดนึงนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมายัดนะคะ ยัดลงไปนะคะเพื่อนๆและวันนี้นะคะแม่ก็จะเอาไปนะคะ ย่างใน air fryer นะคะวันนี้ นี่ พวก หมูนะคะไก่นะคะพอเราไปแช่ตู้เย็นนะคะเขาจะเซ็ตตัวนะคะเขาก็จะเหนียว นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวยังไงแม่นะคะก็จะขอยัดนะคะ ไส้นะคะตัวของพริกให้ครบหมดนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่ค่ะเราก็ยัดไส้นะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวแม่จะเอาไปใส่นะคะหม้ออบลมร้อน Air Fryer นะคะย่างจนสุกเลยนะคะเดี๋ยวเราออกมาดูกันค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะทำการกลับด้านนะคะตัวของ พริกยัดไส้ของเรานะคะ วันนี้ก็ทำเมนูง่ายๆนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาย่างไก่ต่อค่ะวันนี้นะคะ นี่เดี๋ยวกลับด้านเขาก่อนนะคะ ลูกใหญ่มากเขาบอกนะ โอ้ย เนื้อเขาจะไม่ปิ้นนะคะเพราะเขาเหนียวแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวเราจะไปอบต่อนะคะนี่นะคะไก่ย่างนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาเข้าอบต่อกับพริกยัดไส้นะคะซึ่งเป็นนี้เป็นเมนู ของเด็กๆนะคะวันนี้ทำแค่สองอย่างค่ะเพื่อนๆอยากรู้นะคะการหมักไก่ของแม่นะคะสามารถไปดูได้ที่ข้าวมันไก่ย่างได้เลยนะคะเพื่อนๆนี่อันนี้ก็หมักตั้งแต่เมื่อวานนะคะ นี่นะคะเราก็จะให้เขาสุกประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนี่ร้อนๆเลยค่ะเหลืองๆหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะเดี๋ยวแม่ก็จะเอา ไก่นะคะลงไปย่างนะคะ นี่นะคะพริกย่างของเราก็เป็นการสุกเรียบร้อยประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมานี่ต่อเลยค่ะไก่ย่างนะคะแม่ก็จะเอาเขาย่างเลยค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะไก่ย่างของแม่นะคะเดี๋ยวเราก็ใส่จัดจานนะคะนี่ พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ นี่ วันนี้ก็เป็นมื้อง่ายๆนะคะ ไก่ย่าง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไงก็ขอฝากคลิปนะคะ นี่เลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แม่ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย